สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ <laughs> สวัสดีครับผมบ๊อบบี้และในวันนี้เนี่ยทุกคนครับผมก็มีเป้าหมายนะครับผมที่จะทำเคียวใครที่ได้มาแล้วเนี่ยก็พอจะรู้นะครับว่ามันเนี่ยหายากอยู่พอตัวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยไอ้บ๊อบบี้ก็จะมาหาเคียวอันนั้นกันและบ๊อบบี้นั้นจะหาเจอไหมทุกคนก็ต้องมาเอาใจช่วยบ๊อบบี้กันนะครับก็จะไปรับชมคลิปขอก็เรื่องไลค์เป็นกำลังใจให้บ๊อบบี้ด้วยนะใน part นี้เนี่ยบ๊อบบี้ต้องได้เคียวมาครอบครองนะโอเคใครที่พร้อมเนี่ยก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยก็เดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมเป็นหนึ่งถึงสอง สามทีแต่ในวันนี้เนี่ยอะไรโดนใจบ๊อบบี้ก็ไม่รู้นะครับทำให้ผมนะอยากจะไปช่วยคนผมนะครับจึงรีบวิ่งนะครับมาหาซื้อเรือเลยโอเคออกเดินทางเฮ้ยระหว่างทางเราเจอไอ้บาสด้วยนี่หว่าเพื่อนเราไปทำความดีกันกลับมาโลกสองเสร็จแล้วก็กลับไปโลกหนึ่งกันเลยเฮ้ยไอ้บาสมาด้วยเว้ยพอกลับมาโลกหนึ่งเนี่ยครับทุกคนผมก็เจอสิ่งที่ไม่ควรเจอนั่นก็คือผล dark โอ้โหผล dark มาอยู่ก่อนแรกเลยทำไมเดี๋ยวนี้ผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดโอ้โหหาผลอะไรมาไว้ด้วยหรือเป็นผลของผู้เล่นโหดๆมาไว้ให้ผู้เล่นใหม่กันนะอืมอันนี้ก็น่าคิดนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราก็เก็บผลนั้นมานะครับเพื่อจะไปให้ผู้เล่นใหม่เพื่อเขาไม่รู้ไงถ้ามันไม่ได้เจอผลเดียวนะครับทุกคนผมเนี่ยก็เจออีกผลหนึ่งซึ่งเป็นผลไฟโอ้โหทำไมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผลมันค่อนข้างที่จะเฟ้อเลยวะโลกหนึ่งผู้เล่นใหม่จริงปะเนี่ยเจอผลดีทั้งสองผลนะครับผมก็เลยลองสุ่มวัดดวงดูแล้วผลที่ผมได้นะก็คือผล rubber โอ้โหแต่ทำไมผมสุ่มแล้วทำไมมันเกลือจังวะเฮ้ยเจอผู้เล่นใหม่เนี่ยยืนอยู่ตรงท่าเรือนะครับผมก็เลยเอาผลหนวดดำเนี่ยให้เขาไปเลยเอาไปเลยนั้นนายรู้ว่านายต้องการนะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับโอเคทุกคนออกเรือเนี่ยนะครับหาคนต่อไปกันเลยเรายังเหลือผลอีกตั้งสองผลแน่ทุกคนครับรู้ไหมครับว่ามันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนจำเป็นคนเมื่อกี้ได้ไหมครับที่ผมให้ผลเขาไอ้คนนี้เนี่ยมันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆนะครับอยู่ดีก็มา skill ใส่ผมผมก็เลยสั่งสอนให้เขารู้ไปนะครับว่าควรเล่นกับใครไม่ควรเล่นกับใคร <laughs> ตายซะบอกแล้วผลไปใช้เกิดประโยชน์ไม่ใช่มาไล่ค่ะคนที่ให้แบบนี้ก็ตายไปซะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรู้สึกว่ามาโลกแรกเลยรู้สึกผมโหดร้ายจังวะ <laughs> ยังเหลือผลปีศาจอีกนะครับทุกคนเราก็ต้องออกนะครับตามล่าผู้เล่นใหม่เพื่อให้ผลเขาแล้วผมก็มาเจอคนนะครับทุกคนอยู่เกาะนี้นะเหมือนจะ เอ เอฟ เค อยู่นะครับผมก็เลยเอาผลในยาเข้าตัวไปเลยพอถึงนะครับทุกคนผมก็สงสัยนะครับเขาคงจะตกใจน่าดูเลยแหละผมในใจดีขึ้นให้มอนด้วยละกันเอาไปเลยนายเอาไปใช้นะภารกิจของเรานะครับทุกคนก็ได้เสร็จลงแล้วนะครับเรากลับโลกสามของเราดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับอะไรเป็นวังวนอย่างนี้วะเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับขออนุญาตกลับโลกสามก่อนนะครับทุกค นพอกลับไปแล้วเนี่ยนะครับผมกับบาสเนี่ยนะครับก็จะกลับไปฟาร์มกันทุกคนครับแต่บังเอิญนะครับทุกคนเห็นที่ พี วี พี เนี่ยผมก็เลยท้าไอ้บาสเลยแล้วกัน <laughs> มาลองหนึ่งกันหน่อยไหมล่ะเพื่อนรักเพื่อน love พอมามาถึงเนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยก็เอาเลยนะครับเอาเลยจะวางนี้นะผมไม่รอแล้วผมเนี่ยนะครับได้เดินหน้าสุดกำลังนะครับแล้วก็ไล่หัวมันเลยไอ้เจ้าพระตัวจิ๋วนี่เราจะสู้พระใหญ่ <laughs> เจ้าสู้เขาไม่ไหวหรอกตายไปซะนี่ไงเรียบร้อยว่าแต่พระจิ๋วเนี่ยก็ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยกลับมาฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับทุกคนเพื่อที่ใจผมนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นได้ไปหัวกับคนอื่นต่อครับเจอหนึ่งหนึ่งกับไอ้บาสบ่อยแล้วนะครับมันก็ยังสู้ผมไปได้เหมือนเดิมครับน้องๆผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องฟาร์มตรงนี้นะครับบอกเลยว่ายาวเลยนะครับผมเออเพื่อเลเวลนะครับอืมเราก็ต้องฟาร์มนะเพื่อความโหดของเราแล้วก็ต้องหา bone เนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มหาลูกแก้วนะฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยทุกคนครับผมก็น่าจะได้ย้ายจุดฟาร์มแล้วแค่ตรงนี้ quest เดียวเท่านั้นเออเรียบร้อยคือเราได้เข้าไปฟาร์มข้างในแล้วครับทุกคนแต่พอเดินเข้ามานะครับทุกคนผมเนี่ยเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นนะครับพอไปดูอุ้ยนี่มันที่ซื้อสี่ห้าขีดที่น่ารองเลยแล้วกันนะครับผมจัดการซื้อมาด้วยราคา หนึ่งพันห้าร้อย fragment แล้วผมก็ได้สีชมพูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหวานแหววจังวะเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่นะโอ้ยมันน่ารักไปต่อไปเปิดรายการมาเนี่ยก็คงจะต้องไปแบบว่าสวัสดีฮะผมบ๊อบบี้นะฮะอะไรอย่างงี้แล้ว <laughs> โอเคเราก็มารับ quest ตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ขึ้นไปฟาร์มตรงด้านบนผมก็เลยได้แปลงร่างเลยบอกเลยว่าผมจัดเต็มนะครับรอบนี้แต่เหมือนว่าผมเนี่ยอยู่นิ่งๆก็ไม่ได้นะครับมันเหมือนว่าจะมีคนมาเปิดผมโอ้ยผมรู้สึกอันตรายต่อตัวเองมากเลยในตอนนี้เอามันเอาเลยมันเอาเลยทุกคนแต่ผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมผมถึงสู้เขาไม่ได้นะที่ผมก็สู้แบบปกติโอ้ยตายบ๊อบบี้โดนหัวซะแล้วผมเนี่ยนะครับก็พยายามเนี่ยที่จะไล่ตามนะครับมาเอาคืนมันแล้วผมเนี่ยก็ได้เอาคืนไปได้โอ้ยก็นึกว่าจะเก่งโอ้ยที่แท้ก็กากอ้ายชิวเกินโอเคทุกคนเรากลับมาฟาร์มต่อกันดีกว่านะครับฟาร์มไปเรื่อยๆเลยเอ้ยทุกคนครับบางครั้งจะน่าเบื่อเลยนะเราก็ฟาร์มนานมากผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมคิดว่า bone ผมเนี่ยมีพอแล้วผมก็เลยคิดจะลองออกเรือนะครับแล้วเราไปซุ่มดูนี่นะแล้วเกาะที่เขาล่ำลือกันนะครับว่าเป็นเรือที่มีเกาะอยู่ด้านในไหนลองเข้าไปดูซิว่าด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงโอ้โหด้านในก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเราลองมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าโอเคสุ่มไปเรื่อยๆเลย bone เราเนี่ยก็มีพอตัวเลยนะโอเคกดสุ่มเฮ้ยบาร์ก็มาสุ่มด้วยครับทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนสุ่มวัดดวงนะฮะมาดูว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะโอเคสุ่มต่อครับผมเฮ้ยทุกคนผมได้หมวกผมได้หมวกหมีผมได้หมวกหมีว่าแต่หมวกนี้ช่วยอะไรวะเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ลองเอามาใช้นะทุกคนเดี๋ยวดูว่ามันจะดีหรือเปล่าเด้อโอเคเราก็สุ่มเสร็จแล้วนะครับเราก็ไม่ได้อะไรเลยทุกคนแต่ผมขอลองซื้ออะไรอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะสามารถซื้อได้ไหมโอเคเราไปคุยกันเลยครับทุกคนพอผมกดคุยเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถซื้อได้เหมือนเราเนี่ยนะครับต้องเอาลูกบอลไฟอันใดอันนึงเนี่ยนะครับมาคุยกับมันนะเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนโอ้ my goodness ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในเกมนี้เนี่ยมีลูกไฟสองอันนะครับลูกไฟเสกบล็อกกับลูกไฟมาซื้ออันนี้โอเคเราต้องหาสิ่งนายเยี่ยมไปเลยมือมองฟ้าโอ้ยพอคิดถึงอนาคตแล้วนะครับทุกคนต้องฟาร์มนู่นฟาร์มนี่โอ้ยผมนี่อยากตายเลยทีเดียวบ๊อบบี้ขอผูกคอลงเยอะไหมเนี่ย โอเคครับทุกคนเรากลับมาทำหน้าที่ของเรานะครับนั่นก็คือฟาร์มใช่แล้วครับผมนี่แหละคือหน้าที่หลักของผมนะ <laughs> พอฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนผมเดี๋ยวก็เจอคนนะครับผมรู้สึกขัดหูขัดตานะผมก็เลยเปิดมาเลยช่วงนี้ผมเลยผมห้าวเลือดร้อนแล้วก็หงุดหงิดนะครับก็เลยจัดการเลยในเมื่อมันอยู่ตรงหน้าเรียบร้อยเป็นไงล่ะ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นนะผมเนี่ยผมนะครับทุกคนก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะหา bone เนี่ยแล้วก็กลับไปสุ่มอีกรอบนึงดูซิว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะดวงดีหรือเปล่านะแต่ขอฟาร์ม bone เพิ่มก่อนนะครับและตอนนี้เนี่ยทุกคนผมคิดว่าผมเนี่ยมี bone พอสมควรแล้วโอเคเราก็เริ่มออกเรือกันเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคซื้อเรือมานะครับแล้วเราก็มุ่งหน้านะไปเกาะนั้นเหมือนเดิมไปเลยครับ โอ้โหน้ำลายเต็มไหม <laughs> เรามาถึงเกาะนี้แล้วงั้นเลอะโอเคเลี้ยวเข้าไปเลยเอ้ยเฉียวเฉียวเฉียวกำแพงนิดหน่อยโอเคทุกคนพอผมเข้ามาข้างในนะครับเราก็ไปลองสุ่มกันเลยดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่าสุ่มครั้งแรกไม่เป็นไรสุ่มครั้งต่อไปภาวนาให้ได้แล้วพอผมสุ่มนะครับก็ได้เฮ้ยโอ้ยเอ้ยสมพรปากจริงๆเลยดวงโคตรดีอะครับน้องๆโอเคครับทุกคนแล้วก็เอาบอลไฟไปใส่เลยนะครับพอใส่เนี่ยบอสก็เกินผมเนี่ยรีบวิ่งไปตีบอสเลยแต่การไปตีครั้งแรกนะครับทุกคนมันก็ไม่ค่อยเป็นใจให้ผมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนทั้ง damage คน damage จากบอทโอ้โหบอกเลยว่าผมเนี่ยโคตรยับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ตายลงโอ้ยผมบอกเลยว่าผมโคตรหัวร้อนนะครับทุกคนผมหามาตั้งนานนะครับแต่เหมือนพวกมันจะมาแย่งผมไปผมเนี่ยนะครับจึงรีบซื้อเรือนะครับทุกคนแล้วก็ออกเดินทางนะครับรีบกลับไปเกาะเดิมเลยผมบอกเลยผมเนี่ยจะไม่ให้เคียวพวกมันแน่นอนในเมื่อผมหามาขนาดนี้พวกมันจะมาแย่งพวกมันไปใครกันแต่พอมาถึงนะครับทุกคนพวกมันก็หายกันไปหมดแล้วเออสงสัยจัดการบอสไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ผลพาในการตีนะเพราะบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดนะถ้าผลธรรมดาก็ตียากมันต้องตีหลายคนผมขอเล่น speed นะครับตอนตีมันนะครับทุกคน จังหวะนี้มันใกล้ตายแล้วครับทุกคนไปจัดการมันเลยเอาเลยเอาเลยบ๊อบบี้จัดการมันจัดการมันมันใกล้ตายแล้ว แล้วผมก็จัดการมันได้ยาฮู แล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้เคียวมาครอบคอนะครับกับหมวกอันนี้โอ้โห โคตรดี ทุกคนดูสิครับดูความเป็นเคียวสิครับโอ้โห ทำไมมันช่างสวยงามอร่ามตาขนาดนี้นะโอ้เยี่ยมไปเลยมอบความสดชื่นให้คนดูโอ้โห mastery เด้งอย่างนี้นะผมโคตรชอบเลยนะครับมันสดชื่นจริงๆเลยพูดถึงนะครับทุกคนผมก็ต้องฟาร์ม mastery นะครับอยากดูสัก skill นึงนะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าเคียวนี้นะครับแล้วก็ต้องฟาร์มต่อใช่ไหมโอเคน่าจะใช่เลยนะครับผม <laughs> เออเออมันก็ต้องฟาร์มต่อนะเราอยากเห็น mastery นะไม่ใช่ mastery อยากเห็น skill นะเราต้องฟาร์มต่อนะโอเคครับจัดไปฟาร์มต่อเรื่อยๆเลยแต่ผมเนี่ยนะครับทุกคนตัวเองเนี่ยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้เคียวเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านการ พี วี พี นะแต่การฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีเร็วเนาะมันก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเอาไป พี วี พี เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองกันใน part หน้านะถ้าผมฟาร์มเคียวนะครับ mastery ถึงสามร้อยห้าสิบเนาะพูดถึงฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนผมก็อยากจะลองสุ่ม bone อีกสักครั้งนะเขาผมเนี่ยจะได้อะไรพอมาสุ่มเนี่ยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับผมโอ้โหไม่ได้ของดีเลยสงสัยผมต้องฟาร์ม bone ได้สักสี่ห้าร้อยแล้วค่อยกลับมาสุ่มอีกสักรอบเนาะแล้วตอนนี้ทุกคนครับผมก็ได้ skill แรกมาแล้วทุกคนเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่า skill แรกมันจะเท่ขนาดไหน นี่โอ้โหทุกคนไปไปพายุไฟนะครับสำหรับเคียวเนาะแล้วพอศัตรูเนี่ยนะครับผมที่โดนนะไอ้เจ้า skill นี้เข้าไปเนี่ยนะครับมันคือแบบจะยังไงดีอะคือกระเด็นออกไปนะครับผมแล้วก็จะมี damage นะครับเออขนาดที่เราลอยออกไปด้วยนะครับเอ้ยโคตรเท่เดี๋ยวในรอบหน้าเนี่ยทุกคนครับผมก็คงต้องลองเอาไป พี วี พี กันแล้วนะครับว่ามันจะดีขนาดไหนนะโอ้โหขนาดใช้กับมอนยังดีขนาดนี้เอาไป พี วี พี มันจะดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองกันนะครับทุกคนใน part หน้าเนอะใน part นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเคียวเราก็ได้มาแล้วเนาะคือประสบความสำเร็จในเคียวแล้วนะครับทุกคนโอเคทุกคน part นี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบนะครับไอ้บ๊อบบี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้บ๊อบบี้ด้วยเด้อถ้าทุกคนกดไลค์กันเยอะเนี่ย part หน้าจะมาไวๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับโอเคทุกคนก็ part นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันครับผม